ธรรมสวัสดีค่ะ เราได้พูดกันมาจำได้ไหมคะว่าเราเริ่มด้วยเรื่องของทุกข์และก็ความทุกข์นะคะ เพราะว่าทุกข์เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้แล้วก็ต้องกำหนดให้รู้ และจากนั้นเราก็ได้พูดกันถึงเรื่องของสมุทัย คือต้นเหตุของความทุกข์ก็คือตัณหา แล้วก็ได้พูดเรื่องของตัณหามาเยอะเลย เรื่องของความอยาก ซึ่งเมื่อเกิดความอยากขึ้นในจิตเมื่อไหร่ มันก็ทำให้จิตนี่ร้อนดิ้นรนทุรนทุรายหาความสงบสุขไม่ได้เลย แล้วก็พูดกันมามากแล้วนะคะจนกระทั่งถึงเรื่องของนิวรณ์ที่เป็นสิ่งที่ปิดกั้นหนทางแห่งความเจริญทุกอย่างทุกชนิดในชีวิต <coughs> เมื่อเราพูดมาแล้วจนกระทั่งทราบว่าการที่จิตนั้นมีความร้อนรน มันเป็นโทษแก่การมีชีวิตอยู่เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้พูดกันถึงสิ่งที่เรียกว่านิโรธ อันเป็นข้อที่3ในอริยสัจ4อริยสัจก็คือการรู้ความจริงหรือความจริงที่รู้แล้วทำให้ผู้นั้นไปเสียจากข้าศึก คือความทุกข์ไม่ต้องทุกข์อีกต่อไป และก็เมื่อเรารู้ถึงเรื่องของสมุทัยว่าคือต้นเหตุของความทุกข์แล้ว รู้จักมันแล้วบัดนี้เราก็ควรที่จะต้องรู้จัก ทำให้มันหมดสิ้นไป เพราะฉะนั้นการที่จะพูดถึงนิโรธ ก็ต้องนึกถึงคำแปลของนิโรธ ซึ่งแปลว่าดับไม่เหลือ หรือว่าดับไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าเรื่องของการดับไม่เหลือ หรือเรื่องของนิโรธนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้แจ้ง ทำให้แจ้งขึ้นในใจให้จงได้ทีเดียว คือแจ้งในเรื่องของการดับทุกข์ เรื่องของความทุกข์เราได้พยายามศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ใคร่ครวญในมัน ในข้อที่1ของอริยสัจ แล้วก็จนกระทั่งถึงสมุทัย บัดนี้มาถึงข้อที่3นิโรธ ก็คือต้องพยายามที่จะทำให้แจ้งในเรื่องของการดับทุกข์นะคะ